ค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้มจืด บางคนอาจจะรู้อาจจะคิดว่าวันนี้ยายการกินข้าวกับอะไรเนาะเพราะยายการก็ทำแต่ทุกวันนะคะ เนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมารับชมคลิปยายการ ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ จบนะคะสวัสดีค่ะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปกินก็พอไม่หวือหวาค่ะไม่หวือหวาช่องเล็กๆให้ AI ดันหน่อยนะ การก็จับทางเพราะว่ายายการชอบ ทาน ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องสงกรานต์เจียวผับเมนูกินเหมือนเดิมค่ะวันนี้ยายการพามาทานมื้อเช้ากับต้มจืดทานข้าวเป็นเวลา จะ8 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆมามื้อเช้าต้มจืด ต้องกินก่อนก็ไปเที่ยวบนโลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์เช้าๆทานอาหารเบาๆ ก็มีผัดกะเพราเมื่อวานอุ่นกิน แต่เยอะอยู่นะอันนี้ ตื่นเช้ามาท้องจะแสบๆ เพราะเราหิว ไม่อดค่ะ หิวก็ทุกวันนะคะ เนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมารับชมคลิปยายการนะคะโลกออนไลน์แห่งนี้ที่เราพูดคุยที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ เราเคยกินเวลาไหน มันก็หิวนะ ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ นะคะโลกออนไลน์แห่งนี้ที่เราพูดคุยที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ ในการกินเผ็ดไม่ได้ก็จะ จริงๆผัดกะเพรานี่ก็ผัดเองนะไม่ได้เผ็ดมากมายนะ โลกออนไลน์มุมไหนส่วนไหนเป็นยังไง น่าติดตามแค่ไหน มีของใหม่ๆแปลกๆมาให้เราดูเรื่อยๆ คลิปกินก็พอไม่หวือหวาค่ะไม่หวือหวาช่องเล็กๆให้ AI ดันหน่อยนะ การก็จับทางเพราะว่าการชอบ ทาน กินข้าวอิ่มก่อนค่อยไปท่องเที่ยว กว้างขวาง ทำให้เราท่องเที่ยวไปได้เยอะ วันหนึ่ง2 วัน ขนาดเที่ยวมาเป็นปีแล้วยังเที่ยวไม่ครบเลย ในการกินเผ็ดไม่ได้ก็จะ จริงๆผัดกะเพรานี่ก็ผัดเองนะไม่ได้เผ็ดมากมายนะ ตื่นเช้ามาท้องจะแสบๆเพราะเราหิว ไม่อดค่ะ หิวก็ ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ ต้มจืดผักกาดขาว หมูสับค่ะ แต่เหมือนว่าเรามีอายุเยอะแล้วอ่ะ พอกินเผ็ดเข้าไปแล้วมันต้องกินก่อนก็ไปเที่ยวบนโลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์ มันจะแสบท้อง ตื่นเช้ามาท้องจะแสบๆเพราะเราหิว ไม่อดค่ะ หิวก็ กินข้าวอิ่มก่อนค่อยไปท่องเที่ยว ต้มจืดผักกาดขาว หมูสับค่ะ เพื่อนๆหิวมาก ขอบคุณทุกการสนับสนุน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคลิปกินข้าวก็จะยาวตลอดแหละ เพราะกินข้าว3 นาทีมันก็กินไม่อิ่มหรอกถ้าโลกออนไลน์มุมไหนส่วนไหนเป็นยังไง น่าติดตามแค่ไหน มีของใหม่ๆแปลกๆมาให้เราดูเรื่อยๆถ้าโลกออนไลน์มุมไหนส่วนไหนเป็นยังไง น่าติดตามแค่ไหน มีของใหม่ๆแปลกๆมาให้เราดูเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ เราเคยกินเวลาไหน มันก็หิวนะ มันจะแสบท้อง พบแพทย์อีก พบหมออีกวันนี้
แมว แมวยังไม่หายเลย แมวอยู่ที่เดิม
ช่างแมว มันจืด ข้าว สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องสงกรานต์เจียวผับเมนูกินเหมือนเดิมค่ะวันนี้การพามาทานมื้อเช้ากับต้มจืด พบแพทย์อีก พบหมออีกวันนี้
แมว แมวยังไม่เห็นเลย แมวอยู่ที่เดิม
ช่างแมว มันจืด ข้าวเป็นเวล่ำเวลา จะ8 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆมามื้อเช้าต้มจืด มันจะแสบท้อง แต่เหมือนว่าเรามีอายุเยอะแล้วอ่ะ พอกินเผ็ดเข้าไปแล้วมัน ตื่นเช้ามาท้องจะแสบๆเพราะเราหิว ไม่อดค่ะ หิวก็ทุกวันนะคะ เนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมารับชมคลิปการข้าวเป็นเวล่ำเวลา จะ8 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆมามื้อเช้าต้มจืด ทุกวันนะคะ เนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมารับชมคลิปการ ไม่ต้องรีบต้องร้อน เนาะ กายกว้างขวาง ทำให้เราท่องเที่ยวไปได้เยอะ วันหนึ่ง2 วัน ขนาดเที่ยวมาเป็นปีแล้วยังเที่ยวไม่ครบเลย ครับเพื่อนๆ เนาะ จะกิน3 นาทีอิ่มมันก็เกินไปแล้วเนาะขอบคุณมากมายคลิปกินข้าวยายการ จะลงสู่สายตาเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์ทุก กินข้าวอิ่มก่อนค่อยไปท่องเที่ยว พบแพทย์อีก พบหมออีกวันนี้
แมว แมวยังไม่เห็นเลย แมวอยู่ที่เดิม
ช่างแมว มันจืด ข้าว เช้าทานอาหารเบาๆ ก็มีผัดกะเพราเมื่อวานอุ่นกิน แต่เยอะอยู่นะอันนี้ต้องกินก่อนก็ไปเที่ยวบนโลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์ เผ็ดไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะพบเจอกับช่องสงกรานต์เจียวผับเมนูกินเหมือนเดิมค่ะวันนี้ยายการพามาทานมื้อเช้ากับต้มจืด เราก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ นะคะโลกออนไลน์แห่งนี้ที่เราพูดคุยที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคลิปกินข้าวก็จะยาวตลอดแหละเพราะกินข้าว3 นาทีมันก็กินไม่อิ่มหรอก กินข้าวอิ่มก่อนค่อยไปท่องเที่ยว นะคะโลกออนไลน์แห่งนี้ที่เราพูดคุยที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ ในการกินเผ็ดไม่ได้ก็จะ จริงๆผัดกะเพรานี่ก็ผัดเองนะไม่ได้เผ็ดมากมายนะ นะคะโลกออนไลน์แห่งนี้ที่เราพูดคุยที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ สวัสดีค่ะพบเจอกับช่องสงกรานต์เจียวผับเมนูกินเหมือนเดิมค่ะวันนี้ยายการพามาทานมื้อเช้ากับต้มจืด เราเคยกินเวลาไหน มันก็หิวนะทุกวันนะคะ เนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมารับชมคลิปยายการ ตื่นเช้ามาท้องจะแสบๆเพราะเราหิว ไม่อดค่ะ หิวก็นะคะเพื่อนๆจ๋า ต้มจืด บางคนอาจจะรู้อาจจะคิดว่าวันนี้ยายการกินข้าวกับอะไรเนาะเพราะยายการก็ทำแต่ ในการกินเผ็ดไม่ได้ก็จะ จริงๆผัดกะเพรานี่ก็ผัดเองนะไม่ได้เผ็ดมากมายนะ แต่เหมือนว่าเรามีอายุเยอะแล้วอ่ะ พอกินเผ็ดเข้าไปแล้วมัน